สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่
มหาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ
ใช่ค่ะ มาถ่าย MV
Seven Day
อู้
ใช่ค่ะ Seven Days
อันนี้นะคะคือพี่พี่พี่บอกกำลัง diet อยู่ค่ะ ดูพี่เจนนี่บอกว่า diet
เฮ้ย
ใช่พี่จินนี่
อยู่
ทำไมพี่จินนี่กินเยอะอย่างเงี้ยพี่จินนี่
ค่ะ ผมพี่จินนี่
ได้แหม
จานเดียว
เลยอ่ะ
แค่สองจานเลยค่ะเนี่ย
คือแบบ คือแบบ ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
คือคือเมื่อกี้นะคะ
มีการแบบ
เมื่อกี้พวกเราถ่ายได้แบบแบบหนึ่งแล้วอยู่ดีฝนก็ตก
ใช่ตกหนักมากแล้วเธอสองคนนะคะบูมกับโบก็ติดอยู่ในรถกันสองคนที่ถ่ายกันอยู่ใช่ไหม
เป็นไงบ้างเจ๊โบ
อุ้ยอารมณ์ดีมากค่ะ ก็ดีนะจริงในนั้นก็ไม่เปียกแต่ว่าเรานี่อยู่ข้างนอกไงแล้วก็แบบต้องหาที่กัน
เออบูม บูมกับโบนี่แบบนั่งดูคนอื่นเปียกวิ่งกรีดกันว่าแบบ
ใช่พวกเราแบบโอ้ยสมน้ำหน้าหลอกหลอกค่ะหลอกเล่นค่ะ
โอ๊ย พวกเราอยู่ในรถกันแบบดูแบบโอ๊ยดูนั่นสิดูวิ่งกันแบบใหญ่แล้วพวกเราแบบชิลมากอยู่ในรถนะ
โอ้ใช่ ดูเล็บโชว์เล็บโชว์เล็บ
เออเล็บสีม่วง
โชว์เล็บด้วย
อันนี้ สีฟ้า
นี่เล็บสีเขียวค่ะสีเขียวแต่มันดูเป็นฟ้ามากเลยเนาะอันนี้
เขียว
เออ
อันละฟ้า นี่เหลืองเหลืองอ่ะไม่ใช่เหลือง
เหลืองแบบทอง
ทองค่ะ
เออ
ทองค่ะ
น้องพี่เป็นชมพูส้ม
อ๋อ
เปรี้ยวซ่านะคะ
ไม่ใช่อะไรหรอกหาสีส้มจริงๆไม่เจอ จริงๆมันต้องแป๊กกว่านี้ใช่ไหมลูก
โอเค บ๊ายบาย